เมโลดี้มีความป๊อปนะ ไม่ฟังยากมันเดาได้การเดาได้เนี่ยมันดีนะ ไม่ใช่ว่าการเดาไม่ได้แล้วมันจะไม่ดี ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนทำเพลงแล้วกลัวว่าเมโลดี้ตัวเองจะไปซ้ำคนนั้นซ้ำคนนี้ก็เลยดีไซน์เมโลดี้ออกไปแบบมันยากจนบางทีมันยากจนฟังยากยากไปเลยอ่ะ สุดท้ายแล้วจริงๆไอ้การทำเมโลดี้ให้ฟังแล้วมันคุ้นหู ฟังแล้วมันเดาได้ จริงๆแล้วอันเนี้ยดีกว่า ให้มันแบบตะหงิดตะหงิดว่ามันเหมือนเพลงอะไรวะแต่มันแบบนึกไม่ออกไอ้แบบเนี้ยถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหดีไซน์ ให้มันแปลกไว้ก่อนให้มันแบบเฮ้ยเราต้อง number one เราต้องไม่เหมือนใครในโลกใบนี้นะ บอกเลยว่ามันจะฟังยากมากอะถ้าคุณเป็นมืออาชีพแล้วโอเคเฮ้ยเราดีไซน์ได้ อันเนี้ยมือโปรแล้วไม่ว่ากันจะทำให้มันยากผมก็ยังเชื่อว่าคนที่เป็นมือโปรแล้วเนี่ยมันยังมีความป๊อปอยู่ในตัวทำให้ยากแต่ฟังง่ายได้ แต่คนที่เป็นมือใหม่ เป็นมือใหม่แล้วยังพยายามจะแบบคิดค้นโอ้โห ของใหม่ๆเมโลดี้ใหม่ๆ มันใหม่จนฟังไม่ได้ ใหม่จนเดาไม่ออก ใหม่เกินไป อันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันยากจัดนะครับ มันยากเกินไป อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เราต้องอิงความป๊อปไว้ให้คนเดาได้นะครับ เพื่อให้เราพอมันเดาได้ มันร้องตามได้ มันไม่แทบไม่ต้องนึกอะไรอ่ะ มันก็จะเพลงมันก็จะติดหูง่าย สังเกตเพลงที่ติดหูง่ายๆ เพลงที่ดังๆ มันจะมีความจำได้ง่าย